วัด สวัสดิ์อยู่ไหนไม่รู้ตรงนี้
เดี๋ยวเอาไม่ต้องหาแล้วเอาแต่งเอาพวกนี้นี่ แต่งเอาพวกนี้ไม่ต้องหาแล้ว
อยู่ร่มนี่
แต่งเอาพวกนี้ดีกว่านี่ ขับตรงนี้แต่งดีกว่า
ไปจะได้แต่ละลูก มันร่มๆเลย
เออเอา
หวานอะไร
คัดให้ ตัดแต่งให้
ก็โกมเดือด เดินทางเดิน
ขับตรงนี้แต่งดีกว่า
บอกแล้ว
มีแข็งแข็ง พอแล้ว
ขาทำไมครับ ไม่แข็งจ้ะ
เอาดีกว่า เราเอาเรือตรงนี้เนี่ย แต่งเอา บาปพอแล้ว
ทำอะไรให้ทำในร่มบางทีแม่ก็ตากแดดมาหมดปีเลย
แต่จับเลยยามเกือบไปไม่ได้นะ
ไอ้แก้ว เลย เสือเสือรู้หมดหมด ตลาดลูกเป็นหัว
อะไรนะ
เครื่องไอ้นาย ความจมน้ำหมดเสือแตกอีกนะ
เมื่อไหร่นะ
เรื่องโบนอ่ะ
ตัวเตี้ย
อยาก เอาอยากให้ที่ได้แล้ว นัดแรกเลยไป นั่นแหละยังเป็นครูยังไงนะ หากินเก่ง
มีพอดีด้วยนะเนาะสองคนเขา
แมวหาอะไรนะ ไม่ได้มันได้
ครบ ครบแล้วเราเดินขึ้นหน้ามันไปเดินไป ตามตูดเราเนี่ยมันได้เลย
แล้ว ใจรั่วไปแล้ว
ยัง
เอารอเข้า ICU
ไอ้คนหากินเก่งๆมันที่ตายไว
รอเข้าห้องไอซียู
แต่ละหนุ่มอะไรที่หากบเก่ง
ไอ้วีม
มีมัน
แต่มันไม่ตายนะมันพาทอดเนี่ยที่ท่าอะไรหมดเลย ไม่ตายกระดา เก่งแท้ๆ วันนี้จะเอาตัวครบอ่ะ ที่ เอาสัก4-5 ตัวกันแล้ว
ขึ้นไปเอามีดมาอันเดียว อะไรล่ะสองเล่มละ
สองเล่ม
สัก4-5 ตัวก็เอาละ
แค่เดียวมั้ง
มันไปจับให้เรา3 ตัว มันก็ไปไหนไม่รู้เงียบกิ๊บหายไปเลย ได้กี่ตัวได้แล้วก็ยังได้3 ตัวที่มันจับให้ ดูมันเต็มคลองแล้ว นี่ที่มันจะตายเนี่ยนะ กำลังจะทำให้นะ ไอ้ไฟหลังไฟเรวดีหัวเรวดี จะทำให้ หายไปขามันนะ
จะกดจะกดกดสับฟัน
กด ค่อย
มึงมาจับทางนี้มึงจับทางโน้นหน่อยนะ
มันปิ้นกระเพราปิ้น กดราคาไว้กดลูกไป
เอา มันก็เบะมึงรถมาไม่ใหญ่ มึงรถไม่ทันให้รถเหยียบรางแตกนั่น อะไรเอ้า
ในโกดังเลย เอา ที่เขามาฝาก กระทงทราย ประกาศคนละเรื่องเลยอ่ะเขาย่างปลาเหรอ โอ้ คนละเรื่องเลยอ่ะ ขายเถอะ คนมีตังค์อยากขายก็ขายเถอะ ทำไมแล้วฝามันอ่ะ
ทำไงอ่ะ ของ
ท่านลงมาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านยังโสดเนี่ยนะ ใครสนใจ เตะเมียตายบอก เดี๋ยวผม โอ้ยเนินสารแพงได้ครึ่งแพงฮะ ผมมีไฟตะกี้นี่แล้วก็ไม่มีไม่เซ็ตหรอก เนี่ยถ้ามันร้อนม็อกเนี่ยอย่างเงี้ย แข็งเป๊ะ
กดฝาเสียฝาให้แน่นมัน
เออ
จมน้ำ
อัดฝาให้แน่น
ต้องเอาฝาให้แน่นเดี๋ยวไปมันจะจมน้ำเข้า
ช่วยผมเหนื่อยเหงื่อแตก
ไม่ได้หลายตังค์
นี่ก็ไปทิ้งลงน้ำมั้ง
อย่างนั้นใช้ยากแต่ตากแดดยากใช้ยาก แม่นี่น้ำเยิ้ม
เน่าไม่เน่าไม่เน่าเน่านี้
ถึงเปลือกจะฝืดแล้วมันดีดแน่น
สูบน้ำไป
เลยกะลาก็แหกได้แล้ว
ไอ้เปิ้ลมีนี่วะ
นะ กูเห็นมึงเรื่อยเลยเป็นโขนนะ
ไปมุดเลย
ตรงนี้แหละตั้งกระถาง
ว่ารถ
เอาไงวางนี่แหละเขาใส่กระถางแล้ว
ฮะ
ไง ฝั่งนู้น วางลง ใส่ตรงนี้ พอไม่ต้องจับผมจับเองไปเอากระถางมาเลย
ตอนนั้นลูกเลย
ลูกไหนไม่ได้พี่ฝาดปิดแน่นๆปิดแน่นๆปิดฝาด้วย
ฝาไว้
ฝาไว้ ไอ้ฝาไหนไม่แน่นนะฝาแดงไม่แน่นอ่ะ ต้องไปดู
ความลงเลย จับทำไมน่ะ เปลี่ยนหันปากมัน
อ่ะถูกเลย
เอา ลงนี่เลยพี่เจ้โอ้โหแต่งั้นมันก็อันตรายเอ้ามีแรงใส
ว่าแล้ว
แดงวงไปล่าง เอายังไงก็ได้เดี๋ยวก็ต้องถอดทาสีใหม่อยู่ดี จะลองดู
สีแดงวนไม่ดี
สีขาวแน่นนะสีขาววันนี้แหละ
สีแดงเขาไม่ได้เปิดฟ้าหรอก
ไม่ได้เปิดเหรอ
ไม่ได้เปิด
อ๋อ สีแดงไม่ล่างแล้วนะ
สีแดงไม่ล่าง
ดูหัวถังเด้อเอาไปทางไหนหัวถังท้ายถัง
เอ๊ะสอนที่ยังไม่ทันลงตัวเลยดิ
เล่นจะไม่ให้เจ้าของเงินออกความเห็นเลยอะ เดี๋ยวก็ยึดคืนหมดหรอก
หมดซิดแล้วเอาไปตันแหละขนาด เล็กอีเส้นใหญ่เวียยังตัดเล่นเลย ยังไม่ทำอะไรตัดเล่นเล่นนะ
ไม่รู้ฮะคุยกันเอาเอง เอาเล็กมาล็อก
บอกให้ขีด50 เซน50 เซน2ตัวนะขีดไว้
แล้วกูผิดไปแล้วกูขีดถูกแล้วนะเอา กูขีดถูกนะ
เอาให้ขีดเขาไม่ให้ตัดให้
ไอ้คนตัดไอ้แล้ว
สูตรเก็บแค่ผู้ใหญ่มึงกู
สักเหลืองให้มึงเป้าตรงนี้
เล่นไปจักเด็กจักผู้ใหญ่
ไปง่ายกว่า
ดีไหมต้นมาหา
ว่าพระกูนะ
เอ้าเว้ยตัวเองก็แหละเขาตั้งชื่อผมจะเปลี่ยนชื่อไว้เปลี่ยนชื่อยากป่ะวะวัดนี่บอกจะตั้งชื่อไว้วัดพนอนเอ๊ะมัน
มีพระตัดหญ้ากันเหลืองอ้อยเต็มหมดเลย
เราก็คิดไม่ทันเอ๊ะมันมีวัดแท่นแล้วนี่วะวัดพนอนจะได้หรือ ลองนี่จะง่ายจะคว่ำเนี่ย
ลงหลวมได้เลย
13ก็มี
มันต้องเล็กเวนก็ช่วย
เดี๋ยวมันดัดตอนแรกมันดัดไม่ดีเนี่ยมันไม่โค้งนั่นน่ะ
งออะไรพวกมัน
โค้งงองแต่แรก
ดัดนานไปแล้วเอาหัวเขาดัด
เออมันก็เป็น
วัดขายหน่อย
เอายังคนละมุม แล้วก็โผล่ยัง
เอาเลย
ลองไม่ดีก็ไปขึ้นนู่นอ่ะที่มันนี ไปหานู่นนะหานายกวาระ
เอาหัวลงนี่ก็ไปได้แล้วมั้งหัวลงนี่อ่ะนะใครขาสั้นนะ ไปปั๊บมาลุงเทียนลงไปหัวนู้น
ไปลงเชือกเอาเชือก เอาเชือกมัดด้วย
ไหน
เอาเชือกเดี๋ยวเชือกมัดหน่อย
มาติดให้แลนด้วยเหรอกลัวมันเอาไม่อยู่
โอ้มันไม่หนักขนาดนั้นหรอก เอาสิเชือกมาสิ ไปใครจะลง
เอาหัวลงมันก็ถอไปได้แล้วมั้ง
นั่นนะไอ้คนที่แถวโน้นเลยแถวจะเปียกนะ
ลงได้แต่ ไอ้คน
คนจะเปียกแค่นั้นนะ
เพียนแกต้องเปียกเพราะว่าแกจะต้องดูนั่นด้วย
ไปดูนั่นเลยถออนุญาตให้ถอไปดูนั่นเลยอะไรนะ ที่ดักปลาน่ะ
ในรอบเหรอ
รับเลย
อันนี้ไม่เป็นไรดึงไปได้
มา
มันถมสินไปแล้วเมียมึงจำสินไปแล้ว
อ้าวงูด้วยนี่
เข้าเฝ้าพระอีนู่น
หมอนเป
เร็ว
สำคัญ
โหยด้วย
เอาทางหน้าขาสั้น
โทรศัพท์
เพียงหน้าก็ปั๊บมันจะได้ลงเปียกนะ คุณนะแต่ไม่หน้าเลย
ขาสั้นมา
ขาสั้นเลยลงหน้า
ลงข้างๆนี่แหละ
ลงข้างนี่ไปดูไปที่นี่
อ้าวกระถูกกันนั่นก็เลยฟันอยู่นั่น <laughs> ไม่ลงไป
มันมีบุ๋มลึกอยู่นะแม่บุ๋มแม่โค
น้ำยุบ
เดี๋ยวทางผู้ใหญ่กำลัง
โอ้
พันแขน
โห
ลีลาเยอะ
โอ้โห
ทำอะไรก็ซ่า
น้ำหนักก็ได้แล้วนี่
ทำแล้วก็นั่งคิดอีก
มันตัดเล็กพอดีนี่มันไม่เหลือนอกจากนี้ ไอ้คนวัด มาแล้วอีก3 นิ้ว
ดึงไว้
เอากองข้าวลงเลยครับ
คือดันทั้งล่างดันทั้งบนเลย
โอ้ โห
ลองโยกนี่ลองโยก
สนักเรือ ไม่รู้แล้ว
ไปไหนกัน
เล็กเกินอ่ะ
อะไรไปถ่วงมันวะ
ไม่เป็นไรละ
มันต้องสัก30,000นะนี่
มันจะพลิกไหมล่ะ
ไม่พลิกหรอก
ไม่มีอะ
ลองไปอยู่ข้างเดียวดิ
อ้าว
อยู่ข้างเดียวพี่
ไม่พลิกไม่พลิก
ไม่พลิก
ไม่พลิกหรอกไม่พลิกหรอก
ทางสามลูกมันก็เหลือเฟือ
แต่เทียนแกย้ายไปอยู่ข้างพริกดิ แล้วก็ย้ายมาข้างมะเขือข้างนี้
ไปพลิก
เดี๋ยวมันก็อ่อนข้างกลางเนาะ
มันไม่ใช้น้ำหนักมันก็อยู่นั่นแหละ
พลิกอะ
แต่ก็ไม่เห็นรอยแล้วเพเราที่มาอยู่กับที่เลย
โอ้ย
เราต้องเอาอะไรมาถ่วงไหม
ไม่ต้อง
ยังนะครับพวกมันเพราะต้องอาจารย์ดูก่อน
ไม่มีโค้งไม่มีอะไร
ถ้าได้น้ำหนักสักหน่อยก็ดีเนาะ
โอ้ของมันยังไม่ขึ้นนะท่านของมันอีกจะเป็นร้อยร้อยกิโลนะ
ยิ่งสูงยิ่งดี
จะตามเกินมา
ถ้ามันโค้งก็จะตะปูเจาะหน่อยน้ำเข้าไปหน่อย มัดเข้ากันเนี่ย น้ำเข้ากันแทงไม่ขาด
ไม่ใช่จะซื้อเครื่องหางยาวเครื่อง ฉีดมาบ้างนี่
กันพลาด โอ้โหถึงไหมไม่ถึงมั้งล่ะ ไม้ไม่ถึงแล้วนะ
ไกลพอเปล่า
โน่นเด้อ ไปขึ้นสะพานมันแข็งเด้อ
ลงทะเลไป
ไหนให้มันถอไม้เฮ้ยเอา ได้มึงเอาไม้ถอน โดดแม่งเลยนะอาบน้ำในตัว
ว้าว เขาบอก นี่ทำมากระถังกระถังอย่างที่ทำเลย แล้วกระถังทั้งกระทงกระถัง200 ลิตร
เอาตีแกว่งไปสิ
ไม่ไหวหรือเปล่า
เออนะโอ้แค่ตีแข็งยังไปเอาไม้ได้เหรอ
เอาดิเทคง่าย
เบานี่ ดึงหน่อยเดียวเบาเลย เอาเทียนจับ
อยากให้มันจมใช่ไหม เอาน้ำใส่ น้ำใส่ถังแล้วจะครึ่งถังมันก็พูด
เออขอไปกลางได้เจนะ
ลองไปกลางนี่ลองถอดูว่า แต่เราจะถอไม่ได้เพราะว่าแผลมันสูงแล้วมันถอไม่ได้ครับ ไปโน่นหาเรื่อง
นี่ก็ดึงไว้อย่างเดียวไง มันก็เข้าข้างด้วยเลย เทียน เดี๋ยวเรือแกพายผ่านไปปะ เอาพี่ดึงเลยเด้อ
<laughs> รอไปงั้นไปไงวังแดงแค่นี้ <laughs> ถึงแน่
ไม่ต้องใช้เรือยังเขาเลยเอาแพ้จะโดนเสาแล้วเอาทอ
เออ ได้เรือพี่ยักษ์ก็ได้
มักแดงแค่ มักแดงแค่นี้แค่สองพุกเนี่ยเนาะ
เรือพี่ยักษ์ก็ได้ดึงได้
ต่อดิ
แล้วพี่ยักษ์มานะให้แกดึงให้ดู บ้านระวัง
ขึ้นไปเลยนะ
เนี่ย
ไก่
มีคนมารับตัดเชือกไว้ไงเมื่อคืน
ไปปัน เครื่องก็ได้ที่จะ
โอ้ ตามไม่ไหว โอ้โหตามมันต้องใหญ่กว่านี้เลย เอาเครื่องนี้ก็พอแล้วผู้ใหญ่
นี่ก็วิ่งได้แล้ว
เราจะตาย
ไป ใจมีแล้ว
นี่
ถ้าน้ำหนัก300 โลมันคงจะนิ่มกว่านี้
มันมีอยู่ 10,000กว่าบาทนะเครื่องบิ๊กอะพร้อมทำใจ
โอ้อีกหลาย
ตั้งเลยปุ๊บได้เลยอะ
หลาย
8,000เรียนไปเปล่าเราจะไปดูนั่นเลยเปล่า ใครเยอะไปดูเลยเอา
เวลา
ใครมีไหมน่ะ มีแต่มันก็ใช่ของมันนะ